ชุมชนธรรมชาติศึกษา ชุมชนบ้านห้วยเดื่อ หมู่ที่ สาม บ้านห้วยเดื่อ ตำบลโป่งสา อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน เมื่อวันพุธที่ เก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะผู้นำท้องที่ท้องถิ่น คณะพระสงฆ์ จากวัดพระธาตุหินล้อม วัดป่าโป่งหลวง พร้อมผู้นำคริสตจักร เขตบ้านห้วยเดื่อ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าไม้ และชาวบ้านชุมชนห้วยเดื่อ ร่วมกันจัดกิจกรรมบวชป่าเพื่อร่วมอนุรักษ์ป่าต้นน้ำของชุมชน คือผืนป่าขุนห้วยเดื่อที่ยังคงสภาพอุดมสมบูรณ์กว่า หนึ่งพันแปดร้อย ไร่ เป็นความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจในทุกภาคส่วน หัวใจสำคัญคือทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำ แหล่งอาหาร หล่อเลี้ยงชีวิตชุมชน การมีศีลธรรม ชุมชนถึงไปในทิศทางเดียวกัน คือความรักและความสามัคคีในชุมชน พุทธศาสนาและคริสตศาสนา ร่วมประสานคุณธรรมสูงสุดภายใต้กฎเกณฑ์ของธรรมชาติคนอยู่ป่ายัง
แต่ต้นไม้
ดำรงซึ่งความสมดุล
ต้นไม้ให้ความสำนึกในความดีและความชั่ว ผลของ ต้นไม้นั้นอย่ากิน เพราะในวันใดที่เจ้า ขึ้นกินเจ้าจะตาย เจ้าจะต้องตายแน่ นี่เป็นของธรรมชาติ ที่โลกนี้คือพระเจ้าได้ทรงสร้าง โดยตามนี้
ชุมชนเราก็จะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขเหมือนที่เราทำกันทุกวันนี้ได้อันนี้หลวงพ่อก็ขออนุโมทนากับอาจารย์ประเสริฐและขอลูกสมาชิกทุกคนและหมู่เราทุกคนเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันโลกนี้กว้างใหญ่ไพศาลมีหลากหลายแต่ความหลากหลายนะครับเป็นหนึ่งเดียวกันคือหัวใจดวงนี้เจริญพร
ก็มาร่วม คณะ พ่อหลวงบ้านห้วยเดื่อมาบวชป่านะครับมาช่วยกันอนุรักษ์ต้นน้ำ ก็มีชาวบ้านมาตอนนี้เยอะแยะนะครับมีชาวบ้านมาร่วมกัน บวชป่านะครับมาทั้ง ป่าพ่อหลวงป่าไม้ ช่วยกันนะครับ เอาวัตถุประสงค์ตอนนี้นะครับ ช่วยกันอนุรักษ์ต้นน้ำเพื่อจะได้ใช้น้ำที่สะอาดปราศจาก สารพิษ นะครับ เพื่อให้คนไม่มาทำลายป่าไม้บ้านเรานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนต้องอนุรักษ์ป่าไม้นะครับ อนุรักษ์ป่าไม้แล้วก็ ให้ทุกคน มีจิตสำนึกนะครับ ในการอนุรักษ์ต้นน้ำด้วยนะครับ ตอนนี้ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มาท่านพระสงฆ์ด้วยพระอาจารย์ นิพนธ์คณะสงฆ์ทุกท่านนะครับ
จากวัด
ขอขอบคุณคณะสงฆ์ทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ก็กิจกรรมใน บวชป่าครั้งนี้ก็ผมเข้ามาอยู่ในนี้ก็ ปกป้องดูแลพื้นที่ตรงนี้ก็ได้ร่วมงานสองสามงานครับเป็นสิ่งดีครับที่ชุมชนได้มีจิตสำนึกและร่วมอนุรักษ์ ในพื้นที่ตรงนี้ก็เห็นว่า ในชุมชนก็มีการใช้ประโยชน์ทางน้ำและร่วมกันดูแลก็อยากจะให้ชุมชนแต่ละชุมชนในพื้นที่เราจัดสร้างจิตสำนึกอย่างนี้ ไปหลายๆที่เพื่อจะมีป่าไม้ให้ พวกเราได้ใช้ ประโยชน์รวมกับคนทั้งโลกและคนพื้นล่างต่อไปครับ
ก็วันนี้โอกาสดีชุมชนของเราที่จะมา บวชป่าหรือถวายป่า ในวันนี้ชุมชนมีความร่วมมือเพื่อจะอนุรักษ์ ป่าใน ต้นน้ำที่นี้เพื่อจะเกิด ประโยชน์ต่ออนาคต ต่อไปเพื่อจะ ทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งแวดล้อมนี้จะสมดุลจะสมบูรณ์อุดมที่ ดีงาม ก็วันนี้ก็ รู้สึกว่ามีคนพี่น้องทั้งหลายได้มาร่วม ก็เชื่อว่าเป็น ด้วยความร่วมความสามัคคี ในชุมชนคนนี้ก็วันนี้ก็ ถือว่าในป่านี้ได้ถวาย ให้แก่ อนาคตเพื่อจะ ให้ดี ดีดีขึ้น อันนี้ก็ มีความร่วมมือก็วันนี้ก็มีความยินดีทั้งหลายครับขอบคุณมาก
ชุมชนห้วยเดื่อที่พยายามพึ่งพาตนเองต้องเข้มแข็งเกือบทุกด้าน พื้นที่ป่าต้นน้ำถือว่าเป็นแหล่งกำเนิดสายน้ำตามธรรมชาติ เปรียบเสมือนเครื่องรับและกรองน้ำขนาดใหญ่ ที่ให้ผลลัพธ์เป็นปริมาณน้ำที่พอเหมาะสะอาด และมีระยะเวลาการไหลที่สม่ำเสมอ ป่าไม้เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ต่อสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์อื่นๆ เพราะป่าไม้มีประโยชน์ทั้งการเป็นแหล่งวัตถุดิบของปัจจัยสี่คืออาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย และยารักษาโรคสำหรับมนุษย์ และยังมีประโยชน์ในการรักษาสมดุลของสิ่งแวดล้อม ถ้าป่าไม้ถูกทำลายลงไปมากๆ ย่อมส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมที่เกี่ยวข้องอื่นๆ เช่นสัตว์ป่า ดิน น้ำ อากาศ
สวัสดีครับ ผมนายวิชนเชื้อพนไพรวันนี้ผมมา บวชป่าที่ชุมชนบ้านห้วยเดื่อของเรา ผมเป็นผู้นำอบตของชุมชนของเราได้มาช่วยกันอนุรักษ์ป่าผืนนี้เป็นต้นน้ำของเรา เราจะพัฒนาต้นน้ำของเราให้ดีกว่านี้ ต่อไปแล้วก็ขอบคุณพี่น้องห้วยเดื่อทุกท่าน หัวหน้าป่าไม้แล้วก็พี่น้องหลาย ๆ ที่พี่น้องมีสองศาสนาด้วยกันมีทั้งคริสต์มีทั้งพุทธ เราจะพัฒนาด้วยกันเราจะอยู่ด้วยกัน ไปตลอดชีวิต
สวัสดีครับ วันนี้ เป็นโอกาสดีของพี่น้องชาวบ้านห้วยเดื่อทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็มีทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนนะครับ มาร่วมกัน ที่เรียกว่าบวชป่าต้นน้ำขุนห้วยเดื่อ เพราะป่าต้นน้ำแถบนี้คือเป็นป่าที่ ทุกคนตั้งความหวังว่าในชีวิตจะอนุรักษ์ไว้ให้กับลูกกับหลาน ชั่วอายุทุกคนจะ มองแล้วก็มุ่งเป้าไปที่นี่และทุกหน่วยงานนะครับเป็นป่าที่กว้าง บริเวณเกือบจะพัน แปดร้อยกว่าไร่ แล้วพี่น้องห้วยเดื่อทุกคนนะครับก็จะใช้ตรงนี้เป็นที่ น้ำ บริโภคอุปโภคนะครับเพราะน้ำที่นี่เป็นน้ำที่อุดมสมบูรณ์และก็ป่าก็อุดมสมบูรณ์ นะครับยังไม่เคยถูกทำลายก็เลยว่าตั้ง เป้าว่าจะให้ ป่าตรงนี้เป็นป่าที่อยู่กับชั่วลูกชั่วหลานต่อไปนะครับ
งานบวช ป่าที่ขุนน้ำ บ้านห้วยเดื่อของเรานะครับ วันนี้ก็ เป็นโอกาสดีแล้วดีใจมากที่ทุกปีที่ทางหลวงพ่อ เขาจัด งานบวชป่าครั้งนี้นะครับ เป็นพื้นที่ที่เราอนุรักษ์ต้นน้ำนะครับ
เพื่อลูกหลานได้อยู่อย่างปลอดภัยครับ
เราได้มีน้ำกินน้ำใช้ที่ปลอดสารพิษนะครับเราอนุรักษ์ไว้เพื่อลูกหลานข้างหน้าจะได้มีน้ำกินน้ำใช้ ป่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับเราก็มาอนุรักษ์ เขตพื้นที่พื้นที่ต้นน้ำนะครับ
เมื่อป่าไม้ถูกทำลายจะส่งผลไปถึงดินและแหล่งน้ำด้วย เพราะเมื่อเผาป่าหรือแผ้วถางไปแล้ว พื้นดินจะโล่งขาดพืชปกคลุม เมื่อฝนตกลงมาก็จะชะล้างหน้าดิน และความอุดมสมบูรณ์ของดินไป นอกจากนั้นเมื่อขาดต้นไม้คอยดูดซับน้ำไว้ น้ำก็จะไหลบ่าท่วมบ้านเรือน รวมถึงพื้นที่ทำการเกษตรให้เสียหาย และที่ลุ่มในฤดูน้ำหลาก พอถึงฤดูแล้งก็ไม่มีน้ำซึมใต้ดินไว้หล่อเลี้ยงต้นน้ำลำธารทำให้แม่น้ำมีน้ำน้อย ส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งในทุกปีคณะผู้นำศาสนา เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าไม้ และผู้นำท้องที่ท้องถิ่น พร้อมชาวบ้านในตำบลโป่งสา อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ร่วมกันจัดกิจกรรมบวชป่าเช่นนี้อยู่เสมอ และขยายเขตป่า สืบไว้ให้ยังประโยชน์แก่ลูกหลานสืบไป